คนเดียวครับคนเดียว
ไหน ไหน แล้วก็จะลงยังไง
ไม่ต้องลงรออยู่ตรงนั้นก็ได้
อะไรดื้อแม่ง
แล้วสไลด์มา
แม่ ไม่อยากไปหาแม่
สไลด์มาดิ
ลงตรงนั้นก็ได้
หนูปลาออกแล้วปลาไปตรงนู้นนะตรงน้ำ
ปลาตัวนี้ก็มีเมื่อกี้นี่แถวนี้แหละเมื่อกี้ ปลาดุก ไปไหนแล้ว
เอาอะไรเอาสักอย่างนู่นปลาดุกไปถึงน้ำตรงนู้นเลยเยอะ
จับมือก้าวหน่อย
โอ้ยไม่ถึงว่ะลงอะไรมาวะ
นั่งแล้วก็ไหลมานั่งตรงกลางแล้วก็ไหลมา เออเอาตูดนั่งแล้วไหลมา
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละเอาขาไหลมา เออเอามือค่อยๆกระดึบลงมา เออ ครับ มาลุก อย่าวิ่ง เดินเอา
ไหน ไหนแม่
ดูขาแม่ดิอย่าลุยไปตรงนั้นติดขี้โคลนแม่ติดมาแล้วเนี่ย
แม่นะ แม่เล็กอ่ะ มันวิ่งก่า แม่ไหน พ่อมาให้ก้าดูหน่อยดิพ่อ
อย่าเพิ่งยืนตรงนั้นแหละดูขาแม่นี่
พ่อมาให้ก้าดูหน่อยดี
เดี๋ยวก่อนพ่อยังไม่ได้เลย
ทำไมไม่ได้ครับ ก้าดูหน่อย
ทางนี้นี่ ยืนทางนู้น
แม่ก็เก่งไปล่ะ
โอ้ว้าวมาแล้ว
ยังไม่ตายบ่ มันยังไม่ตายบ่แม่ เปื้อน
ฝีมือไหมก้าวฝีมือจ๊ะเอ๋
ฮะ พ่อแต่พูดที่มันมีปลา